แอน ภัททิราภรรยาชาคริตค่ะ เป็นมือใหม่หัดทำยูทูบเบอร์สำหรับคู่สามีภรรยาชาคริตแย้มนาม และแอน ภัททิราล่าสุดทั้งคู่ได้ทำ ยี่สิบ Fact about us และตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเองที่หลายคนสงสัยอะไรสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ มีคำถามหลายคนอยากจะรู้ว่าแอนภรรยาชาคริตนั้นเป็นลูกมหาเศรษฐีพันล้านหรือไม่ คำถามนี้แอนจะมาตอบชัดๆเคลียร์ให้ทุกคนได้หายสงสัย เธอเองเปิดเผยค่ะว่าไม่จริงเลยค่ะ เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละ อาจจะเพราะว่าพออยากจะรู้ว่าเจ้าสาวชาคริตเป็นใครคงไป search ชื่อและนามสกุล นามสกุลคนเรามันซ้ำกันอยู่แล้ว นามสกุลรุ่งโรจน์เราอาจจะไปซ้ำกับคนที่เป็นมหาเศรษฐี ก็เอาไปโยงกัน ตอนที่รู้ข่าวชาคริตก็มีคนมาถามว่าเป็นมหาเศรษฐีหรอ ก็บอกว่าใช่ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันรวยแต่ฉันเป็นคนรวยน้ำใจจ้ะ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะ ที่ต้องฝ่าฟัน ทั้งอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะคุณแอนที่มีคอมเมนต์ต่างๆว่าไม่เหมาะสม ไม่สวยกระแสนั้นเป็นอย่างไร แอนบอกค่อนข้างแรงนะ อย่างเรื่องแต่งงานเราก็มีการเตรียมมาพอสมควร เพียงแต่เราไม่ได้บอกใคร เพราะว่าเราอยากแต่งกันเงียบๆ แต่ว่าก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเชิญ หรือว่าเพื่อนฝูงที่เราเชิญ เขารู้ว่าต้องมางานวันนี้แต่พอวันที่ข่าวออกไปใกล้กับวันที่แต่งเต็มที่แล้ว เราก็เลยช็อก มันก็โดนกระแสค่อนข้างแบบแรงมากค่ะ ค่อนข้างจะรู้สึกว่าไม่ได้รู้จักเราแต่ตัดสินเราด้วยอะไร ซึ่งเราก็คุยกันตลอด สิ่งที่มันทำให้เราผ่านมาได้ก็คือตัวเขาด้วย ตัวครอบครัวด้วย ด้านชาคริตเผยว่าเสียใจนะว่าเขาทำอะไรผิด ผมก็บอกว่าขอโทษเขาไป สิ่งที่เราไม่ได้บอกใครตอนนั้น เพราะว่าเราเองก็อยากมีชีวิตเหมือนคนทั่วไป ซึ่งผมพูดหลายครั้งแล้ว เรารู้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดคนเริ่มเข้ามาอยากจะรู้อยากสนใจ เพราะด้วยความที่ตัวเราเป็นตัวเราเอง สิ่งที่ผมกลัวที่สุดที่ทำให้อยู่กันไม่ได้ ก็คืออาจจะเป็นไปกระทบกับครอบครัวเขาด้วยหรือเปล่าที่แบบภายในสามชั่วโมง ภายในข้ามคืนทุกคนมาสนใจ เขาจะตกใจหรือไม่ เพราะเขาใช้ชีวิตปกติมาตลอด นั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วงมากกว่าครับ ตรงนี้ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กว่าที่จะมาเริ่มเข้าใจ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ผมกลัวว่าเขาจะอยู่กับเราไม่ไหว เลยกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่ได้พิสูจน์เราเองกับสังคม แต่พิสูจน์เราสองคนด้วยซ้ำว่าเรารักกันจริงหรือไม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มชาคริตเปิดเผยนั่นเองค่ะ